ผม ชื่อวินัย นามสกุลเรืองสุวรรณ ชื่อเล่นชื่อว่านัย เพราะผมเจ็บป่วยมาก่อน ก็เป็นโรคหลายโรคมาตั้งแต่โรคแรกก็แรกๆก็เป็นโรคกระเพาะต่อมลูกหมาก นิ่ว ไต คอเลสเตอรอลสูง กระดูกทับเส้นตับบีอักเสบ แล้วก็เป็นหวัดบ่อย สามารถเลิกเนื้อสัตว์ได้สนิทเลย ก็รวมแล้วก็ประมาณสัก เกือบเกือบสองปี ตอนนี้ก็ไม่แตะเนื้อสัตว์เลย มันมีภาวะที่ดีที่ดีขึ้น ตั้งแต่เราเลิกเนื้อสัตว์มากินพวกผักผลไม้อย่างเนี้ยแล้วกินอาหารที่ว่ารสไม่จัดเกินไปเนี่ยมันก็ สุขภาพก็ดีขึ้น ความที่เคยเคยเป็นไข้เคยเป็นหวัดทุกเดือนเนี่ยมันก็หายไป ไม่เป็นบ่อยแล้ว ไม่ค่อย ที่ไอกลางคืนก็ก็ไม่มีแล้ว นะโรคทุกโรคก็ก็ก็ทยอยหายไป ก็มีเรี่ยวมีแรง แต่ก่อนนี้ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็แรงดีวันทำปลูกผักอะไรก็สบายไม่รู้ไม่รู้สึก เหนื่อย แล้วในชีวิตในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่อายุตั้งแต่เล็กจนมาถึงห้าสิบกว่าห้าสิบเก้าปีตอนนี้ ก็เพิ่งมาพบความสุขที่แท้จริงเมื่อปีสองปีที่เลิกเนื้อสัตว์ได้เนี่ยแหละ แต่ก่อนเรามีความเครียดมีความทุกข์มาในเรื่องในทุกสิ่งทุกอย่างในว่าการงานครอบครัว เรื่อง ทั้งเครียดทั้งทุกข์มาตลอด อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่ว่าเจ็บป่วยอยู่ ถ้า มันทรมานและเป็นทุกข์ก็พยายามลดลดเนื้อสัตว์ ให้มากๆ และทานอาหารที่ว่ารสจืดเหมือนอาจารย์หมอบอกเนี่ย มันจะมีผลดีผลดีมากๆเลย ให้พี่น้องก็ทำลองทำดูนะครับ
เจริญธรรมสำนึกดีครับ ผมชื่อสนั่นสายหยุด มาจากสุราษฎร์ธานีครับ ตอนนี้อายุ หกสิบเก้า ปี ทำให้ร่างกายเราเนี่ย แข็งแรงขึ้น ภูมิคุ้มกันของโรคดีขึ้นผมจำได้ครั้งหนึ่ง ผมโดนพระ โดนที่เท้าขอโทษครับแล้วก็ยาอะไรไม่ได้ใส่เลย ยี่สิบห้าวันผมลองนับดู หายครับ แสดงว่าภูมิคุ้มกันผมร่างกายผม ดีขึ้น เพราะว่า ถ้าเมื่อก่อนนี้จะต้องอักเสบก่อน นี่มันไม่ออกไม่อักเสบแห้งไปเลย เลือดกรังแห้งหายหายไปเลยในที่สุดผมแสดงว่าโอ้โห อานิสงส์หรือผลของการไม่กินเนื้อสัตว์มันเป็นอย่างนี้เองแล้วก็ คิดว่าจะไม่กิน ไม่กินเนื้อสัตว์อีกต่อไปในชีวิตนี้ครับบุคคลที่ยังไม่เลิก ไม่ต้องเชื่อครับลองพิจารณาดูแล้วก็ลองปฏิบัติดูว่ามีผลประโยชน์ยังไงบ้าง แล้วถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ลองพยายามดูครับแค่นี้ครับดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อพิพัฒน์กาญจนาธนเกียรติชื่อเล่นชื่อเทส อายุยี่สิบสี่ปี ตอนนี้ทำอาชีพทำสวน อยู่ที่บ้าน อาจจะแต่ตอนนี้ผมเลิกเนื้อสัตว์มาประมาณ เกือบสองปีแล้วครับ ที่ว่าได้เลิกก็เพราะป่วยเป็นมะเร็ง หลักๆแล้วป่วยเป็นมะเร็งคุณหมอบอกว่า อาจจะน่าจะไม่รอด หรือว่าได้รู้ทางรอดตอนนี้ก็ ไปพบหมอก็ ไปตรวจสุขภาพก็ ก็ปกติดีครับ ตอนนี้พ่อแม่จากเมื่อก่อนเป็นทุกข์มากตอนนี้ก็ เริ่มสบายใจแล้วเพราะร่างกายผม เริ่มกลับมาดีขึ้น
ผมภาคภูมิยอดปรีดานะครับปัจจุบันก็อายุสามสิบหกปี เอ่อเลิกทานเนื้อสัตว์แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทุกชนิดเนี่ยได้มาประมาณจะ เกือบสี่ปีแล้วครับ สาเหตุที่เลิกที่ทำให้มีความคิดที่จะเลิกตอนนั้นก็คือตัวเองป่วยเป็นมะเร็งไทรอยด์เมื่อสี่ปีที่แล้วก็ แต่ก็ยังไม่ทราบว่าจะเลิกไปทำไม คือแค่รู้สึกว่าถ้าเป็นมะเร็งนี้จะต้องลดละเลิกการกินเนื้อสัตว์ลงมีโอกาสได้ศึกษา ในเรื่องสุขภาพมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จึงได้รู้ว่า เนื้อสัตว์กับมะเร็งนี่มันมีความสัมพันธ์กันจริงๆแต่ตอนนั้นก็ไม่ใช่เหตุผลหลักที่ทำให้ผมสามารถเลิกทานได้อย่าง ถาวรนะครับจนกระทั่งได้มาเข้าค่าย ที่ สวนป่านาบุญสองได้ดูวิดีโอที่ชื่อว่าชีวิตล่ำให้ นะครับเราได้เห็นความทุกข์ทรมานของสัตว์ต่างๆที่ถูกนำมาเป็นอาหาร นะครับก่อนที่พวกเขาจะต้องมาเป็นอาหารบนจานของเราเนี่ย ผมได้ยินทั้งเสียงได้เห็นทั้งภาพพวกนั้นผมก็เกิดความรู้สึกว่า มัน มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง ที่เราจะ ที่เราจะไปพรากชีวิตของเขามา เป็นอาหารของเรา ก็เลยเกิดความรู้สึกสงสารเมตตาไม่อยากให้เขาจะต้องได้รับทุกข์เกี่ยวกับการทานเนื้อสัตว์ แล้วก็ในเรื่องของโยนไปถึงในเรื่องของเอ่อพระไตรปิฎกนะครับก็เลยทำให้รู้ว่า จริงๆแล้วการทานเนื้อสัตว์นี่มันมันมันมีข้อเสียมากมายทั้งที่เกิดต่อตัวเราเองก็เกิดต่อตัวผู้อื่นนะครับเอ่ออาจารย์สรุปง่ายๆว่า ในเรื่องเนื้อสัตว์ก็คือคนเราเนี่ย รักสุขเกลียดทุกข์ฉันใด สัตว์อื่นๆก็รักสุขเกลียดทุกข์ฉันนั้นเหมือนกันคำถามก็คือว่าถ้าผมเนี่ยรัก รักที่จะมีความสุขแล้วก็ไม่ชอบที่จะให้ใครมาเบียดเบียนชีวิตของผม ฉันใดก็ฉันนั้น สัตว์อื่นๆก็ มีความรู้สึกเช่นนั้นเหมือนกัน นั่นก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผมสามารถจะเลิกทานเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทุกชนิดได้อย่างถาวร ผลที่ได้จากการเลิกทานเนื้อสัตว์ก็คือว่านอกจากในเรื่องประเด็นของสุขภาพที่ที่ดีขึ้นนะครับเอ่อมันยังมีในเรื่องของจิตใจ ผมคิดว่า ผลจากการที่ผมเลิกทานเนื้อสัตว์เนี่ยผมเป็นคนที่ใจเย็นลงนะครับ ไม่ไม่ไม่มีอารมณ์โกรธขี้หงุดหงิดขี้โมโหเหมือนแต่ก่อน ซึ่งมันอาจจะพิสูจน์ไม่ได้นะครับว่าว่า ว่ามัน เกี่ยวข้องกันหรือเปล่า แต่ว่าผมมีความรู้สึกอยู่ลึกๆว่ามันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยผมรู้สึกใจเย็น ช่วยผมทำทำให้ผมหายไม่โกรธ แล้วก็ช่วยทำให้ ช่วยทำให้ผมมีความสุขมากขึ้น นี่ก็คือผลดีๆที่ได้จากการเลิกทานเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทุกชนิดครับ